คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมครุฑ ถึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของคนไทย ท่านเป็นใคร มาจากไหน และมีอะไรที่ทำให้ครุฑเป็นมากกว่าแค่สัตว์เทพในตำนาน เตรียมตัวให้พร้อม เราจะพาคุณบินทะลุห้วงประวัติศาสตร์ สู่ตำนานที่น่าทึ่ง น่าตื่นเต้น และยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ ย้อนกลับไปในยุคที่โลกเต็มไปด้วยเทพและอสูร พญาครุฑหรือการูด้า ถือกำเนิดจากพระกัสยปะและนางวินตา ท่านไม่ได้เป็นแค่ลูกชายธรรมดา แต่เป็นผู้ที่ถูกลิขิตให้ยิ่งใหญ่ แม่ของท่านถูกสาปให้กลายเป็นนางทาสของพญานาค และเพื่อช่วยเหลือแม่ ครุฑต้องเผชิญหน้ากับเหล่านาคผู้แข็งแกร่งและเจ้าเล่ห์ที่สุดในปฐพี ครุฑใช้ทั้งความเร็ว ปีกอันทรงพลัง และไหวพริบที่เหนือมนุษย์ จนสามารถเอาชนะพญานาคและปลดปล่อยแม่ได้สำเร็จ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ครุฑกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและความกล้าหาญ ในราชวงศ์ไทย ครุฑคือสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ ทำไมต้องเป็นครุฑ เพราะ ครุฑคือผู้ที่พร้อมปกป้องและนำความสุขมาสู่ปวงชน ใครเจอครุฑก็อุ่นใจ เพราะนั่นหมายถึงอำนาจอันยุติธรรม นอกจากนี้ตำนานพญาครุฑยังปรากฏในเรื่องเล่าพื้นบ้าน เช่น พระนารายณ์อวตาร ที่ครุฑเป็นผู้ช่วยคนสำคัญในการกำราบเหล่าอสูร ในปัจจุบัน ครุฑยังคงเป็นตัวแทนของความศักดิ์สิทธิ์และความมั่นคง คุณเห็นครุฑในตราของรัฐบาล ในธนบัตร ในพิธีสำคัญ หรือแม้กระทั่งบนโลโก้ขององค์กรที่เราพบเห็นทุกวัน ครุฑไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานที่ถูกเล่าขาน แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย ที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ความสำเร็จ และความกล้าหาญ และแม้เวลาจะผ่านไป แต่ความศรัทธาในครุฑยังคงเปล่งประกาย เช่นเดียวกับปีกที่ไม่มีวันโรยรา ถ้าคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า บางทีคุณอาจเห็นเงาปีกที่ปกป้องแผ่นดินไทยอยู่เสมอ เพราะนี่คือพญาครุฑวีรบุรุษในหัวใจคนไทย